ไปอีกแก เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า พอยเท้า โอ้โห ไปอีกแก โอ้โห ไปอีกแก ท่าไหนอีกแก เปลี่ยนท่าแก โอ้โห มองกล้องได้แก โอ้โห อื้อหือ
เดี๋ยวไม่ไปแก้ขอบคุณ
ขอท่าเซ็กซี่หน่อยแก ท่าเซ็กซี่ โอ้โห เท้าเอวแก เท้าเอว เท้าเอวหน่อยแก โอ้โห
อยากดูเพลง Let It Go จังเลย
ท่าเซ็กซี่แก
โอเค
เซ็กซี่ เซ็กซี่แก จูจูปากหน่อยแก โอ้โห ไหนแกเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องหน่อย ให้มันกล้องมันโฟกัสใกล้ๆหน่อยแกว่าแบบ สไตล์การแต่งหน้าของแกเป็นยังไงบ้าง ไหนแกดูหน้าใกล้ๆหน่อยแก โอ้โห โอ้โห ทำไมแกสวยอ่ะ อื้อหือไหนท่าใส่ใส่ก้นดิท่าใส่ก้นอันนั้นอะ หันหลังสิต้องเห็นก้นสิ อืมโอ้โห อื้อหือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อยากเลยดิโกจังเลย